สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีกรุงเทพนะครับ สิบนาฬิกาห้านาที เป็นขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ จากตรังนะครับกำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพ ได้ จี อี เอ สี่ห้าสองห้า นะครับนำขบวนมา ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ